สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมากินป่นปลา ป่นปลาทู ป่นปลาทูครึ่งตัวทำถ้วยน้อยๆออจ้ออุจุอิจิอย่างนี้เลยพี่น้องทำง่ายๆ อยากกินแบบอยากกินผัก แต่อยากกินน้ำพริกก็เลยเอาปลาทูครึ่งตัวมาป่นเนี่ยค่ะ ทีแรกจะราดข้าวสวย ไม่ราดแล้วพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะมาลุยกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มากินป่นเห็ดป่นปลาทูว่าสิเอาราดข้าวสวยอะพี่น้อง แต่บังเอิญไปพ้อข้าวเหนียวก็เล่นเอาไปอุ่นข้าวเหนียวก่อน มาค่ะพี่น้องมากินป่นปลาทูนำกันป่นเคิ่งโตเด้อพี่น้องกินผู้เดียว กินไปแล้วจังคือพ้อพี่น้องก็มีผักอัน เนี่ยผักเกษตรกำบักใหญ่หนึ่งพี่น้องไปเก็บเอาอยู่ข้างฮั้วผักชีผักชีลาว แล้วก็มะเขือมีแค่นี้พี่น้องมาค่ะลุยหิวข้าวคืออยากหยังก็กินเลยพี่น้องเนาะจะกินเอาเฒ่าแล้วอย่าเรื่องมาก เอาแซ่บพี่น้องกินไปกับแหนมลูกค่ะ อย่าฟ้าวมาเด้อตอน มาครับแต่เดี๋ยวหน่อยบ่มีกับข้าวกินกันนี่ล่ะ <coughs> ผักเกษตรข้างฮั้วเลิกเรียนมาเล่าลังกรอบผักชีลาวป่นนะป่นนะป่นปลาทู ไปกับงวกไป ต้นหอม ป่นน้ำตรงเลง กินง่ายอยู่ง่าย เนี่ยตลกค่ะ จะฝากมาเด้อ แซ่บค่ะแซ่บ พี่น้องลูกค้ามาแล้ว ไปคนเดียวพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ เอาป่นมาฝาก เอาป่นมาฝาก ไปแล้วค่ะ